นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten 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 ยาวยิงยาวปากกระเป๋า ยิงชุบ
ตอนฝึกว่ายน้ำ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ น้องเป็ดอินดี้นอนกลิ้งไปกลิ้งมา อ่านการ์ตูนดูทีวีอย่างสบายอารมณ์ แล้วก็คงจะนอนอยู่อย่างนั้นอีกนาน ถ้าไม่ถูกคุณแม่เรียกเสียก่อน
น้องเป็ดจ๊ะรีบเตรียมตัวได้แล้ว เราต้องมีนัดไปฝึกว่ายน้ำกันไม่ใช่เหรอ
น้องเป็ดได้ยินว่าต้องไปฝึกว่ายน้ำอีกแล้ว ก็คิดในใจว่า
ไม่ชอบเลยไม่อยากไป
อันที่จริงแล้ว น้องเป็ดชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วก็ชอบเล่นน้ำเอามากๆ แต่เวลาที่ต้องไปฝึกว่ายน้ำนั้นไม่สนุกเลย เพราะคุณแม่จะพยายามบอกให้น้องเป็ดว่ายน้ำอย่างถูกวิธี ไม่ค่อยยอมปล่อยให้น้องเป็ดได้เล่นอย่างที่ตัวเองอยากเล่น
เร็วๆสิจ๊ะน้องเป็ด
ค่ะ ไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
เมื่อถูกคุณแม่เร่งอีกครั้ง น้องเป็ดจึงยอมลุกขึ้นมาเตรียมตัวอย่างอิดออด เวลาที่ฝึกว่ายน้ำ คุณแม่จะเข้มงวดมาก เพราะอยากให้น้องเป็ดรู้จักวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้อง อย่างเช่น วิธีการตีขาและตีแขน การฝึกลอยตัว ฝึกกลั้นหายใจ และวิธีการฝึกหายใจอย่างถูกต้อง
คุณแม่ขาน้องเป็ดเบื่อแล้ว เลิกฝึกแล้วไปเล่นสไลเดอร์ได้ไหมคะ
ฝึกให้ครบก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยไปเล่น
ถึงคุณแม่จะพูดอย่างนั้น แต่การฝึกก็น่าเบื่อเสียจนน้องเป็ดไม่ค่อยตั้งใจฝึก และกว่าจะได้ไปเล่นอย่างอื่นก็แทบจะหมดแรงเสียแล้ว ดังนั้นเมื่อต้องฝึกว่ายน้ำหลายๆครั้งเข้า น้องเป็ดก็เริ่มเบื่อหน่ายและหาทางเลี่ยงไม่ยอมไปฝึกว่ายน้ำอีก อย่างเช่น โกหกคุณแม่ว่าปวดหัวหรือปวดท้อง ทำให้การฝึกไม่ต่อเนื่อง และทำให้น้องเป็ดว่ายน้ำเป็นได้ช้ามาก คุณแม่เองก็รู้ว่าน้องเป็ดไม่ชอบมาฝึกว่ายน้ำ แต่ก็พยายามชักชวนน้องเป็ดให้ฝึกว่ายน้ำด้วยกัน
แม่อยากให้น้องเป็ดว่ายน้ำเป็นนะจ๊ะ แม่จะได้ไม่ต้องกังวล น้องเป็ดเองก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะจมน้ำ
แต่น้องเป็ดตอบกลับมาว่า
น้องเป็ดใส่ห่วงยางอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่มีทางจมหรอกค่ะ
คุณแม่ได้ยินก็ตั้งคำถามให้น้องเป็ดลองคิดดูว่า
ต่อให้มีห่วงยาง แต่ถ้าเกิดว่ามันรั่วหรือว่าปลิวหายไป น้องเป็ดจะทำยังไงล่ะจ๊ะ ฝึกว่ายน้ำให้เป็นไว้ มันดีกว่านะ
ก็ฝึกว่ายน้ำมาทั้งน่าเบื่อแล้วก็เหนื่อยนี่คะ วันหยุดทั้งที ทำไมน้องเป็ดต้องมาฝึกว่ายน้ำด้วย
น้องเป็ดบ่นหงุงหงิง
น้องเป็ดไม่กลัวเหรอจ๊ะ ว่าอาจจะเป็นคนเดียวในห้องที่ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เห็นต้องกลัวเลยค่ะ
น้องเป็ดตอบอย่างมั่นใจ
น้องเป็ดถามเพื่อนๆมาแล้ว เพื่อนๆก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นกันทั้งนั้น น้องเป็ดไม่ได้ว่ายไม่เป็นคนเดียวสักหน่อย
คุณแม่ได้ยินก็ถอนหายใจ ดูท่าว่าน้องเป็ดคงไม่เปลี่ยนใจมาชอบการว่ายน้ำได้ง่ายๆ วันหนึ่ง น้องเป็ดกับคุณแม่นั่งดูข่าวด้วยกัน นักข่าวรายงานเตือนภัยผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนว่า
วันนี้อากาศร้อน เด็กๆกลุ่มหนึ่งจึงแอบไปเล่นน้ำด้วยกันโดยไม่บอกผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าเด็กๆจะใส่ห่วงยางทุกคน แต่ทว่าก็มีคนจมน้ำ โชคดีที่แถวนั้นมีผู้ใหญ่ได้ยินเสียง
มั่นใจว่าถึงว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก็ยังมีห่วงยาง ตอนนี้น้องเป็ดรู้แล้วว่าห่วงยางไม่สามารถช่วยได้ตลอดเวลา
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ใช่จ้ะ นอกจากเรื่องที่เด็กๆพวกนั้นจะแอบไปเล่นน้ำโดยที่ไม่บอกผู้ใหญ่แล้ว ยังไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยสักคน นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมาก แม่ถึงบอกไงจ๊ะว่า น้องเป็ดควรจะฝึกว่ายน้ำให้เป็น จริงๆแล้ว ทุกคนควรจะฝึกว่ายน้ำให้เป็น จะได้เอาตัวรอดได้ในเวลาที่ตกลงไปในน้ำ จำได้ใช่ไหมจ๊ะ ตอนที่น้องเป็ดจมน้ำแค่แป๊บเดียว แต่มันก็ทรมานมาก น้องเป็ดคงไม่อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกใช่ไหมจ๊ะ
ไม่อยากค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นทั้งแสบตา แสบจมูกไปหมดเลย
น้องเป็ดนึกถึงตอนที่เคยจมน้ำแล้วก็กลัวจนตัวสั่น
ใช่จ้ะ แม่ก็ไม่อยากให้น้องเป็ดต้องจมน้ำอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องเป็ดมาฝึกว่ายน้ำกับแม่ให้เป็นนะ ถ้าน้องเป็ดว่ายน้ำเป็นแล้ว แม่จะปล่อยให้น้องเป็ดเล่นเท่าที่ตัวเองอยากเล่นได้เลยจ้ะ ตกลงไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ สัญญานะคะ
สัญญาจ้ะ
หลังจากนั้นน้องเป็ดก็พยายามตั้งใจฝึกซ้อมว่ายน้ำกับคุณแม่ทุกๆอาทิตย์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ว่ายเก่งในทันที แต่น้องเป็ดก็สามารถลอยตัวได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ห่วงยาง ทำให้คุณแม่เบาใจได้ว่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องกังวลว่าน้องเป็ดจะจมน้ำ ถ้าห่วงยางรั่วหรือปลิวหายไป ส่วนน้องเป็ดเอง พอเริ่มว่ายน้ำเป็นแล้วก็รู้สึกสนุกขึ้น เพราะไม่ต้องกังวลว่าห่วงยางจะหลุดและสามารถฝึกว่ายน้ำท่าต่างๆได้อีกด้วย ตอนนี้น้องเป็ดว่ายน้ำเป็นแล้ว และก็ชอบว่ายน้ำแล้วด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ยังว่ายน้ำไม่เป็น ก็มาฝึกว่ายน้ำกันเถอะค่ะ เพราะการว่ายน้ำนี้มีข้อดีมากมายเลย ถ้าว่ายน้ำเป็นเราก็สามารถเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางน้ำได้ แถมการว่ายน้ำยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีต่อการเติบโตและทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า นี่น้องเป็ดอินดี้เอง นิทานหนูเป็ดอินดี้สนุกไหมเอ่ย น้องๆคนไหนอยากดูหนูเป็ดอินดี้ตอนใหม่เร็วๆ อย่าลืมชวนเพื่อนๆ มาดูหนูเป็ดอินดี้กันเยอะๆนะ